Forza 350 นะครับผม อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น 100 วัตต์นะครับ เป็นตัวแสงเข้มนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นเหลืองต่ำขาวสูงนะครับผม นะครับ เดินสวนทางให้ดูแล้วนะครับ ว่าส่วนรถคันนี้จะเป็นยังไงนะครับ แสงนะครับ นี้ไฟต่ำนะครับ เป็นเหลืองล้วนนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ จะเป็นขาวเหลืองแบบนี้ครับ ไฟสูงอย่างเดียวนะครับ จะเป็นขาวจั๊วนะครับ ขาวแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาขี่ต่ำอยู่นะครับ กดพาร์ทนะครับ จะเติมสูงขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะครับ มันจะทำได้เป็นต่ำนะครับ สูงต่ำนะครับ แล้วก็สูงอย่างเดียวนะครับ ถ้าไม่เปิดสปอตไลท์เวลาเราพาร์ทไฟนะครับ ก็จะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้ครับ นะครับ ดูแสงนะครับ โคตรแจ่มนะครับ รุ่นแสงเข้มนะครับ ตัวนี้ ราคาโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ จะหมดโปรแล้วนะครับ ใครที่จะติดตั้งปีหน้าก็รีบจองโปรไว้ได้นะครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ SUNBEAM คู่เดียวจบประกัน 6 เดือนเต็มครับ